เออ
เพิ่นซื้อเสื้อผ้าเพิ่นพาไปเพิ่นเป็นคนไปเลือกเสื้อผ้าให้ อ้างก่อนเด้อ
<laughs> ให้ดูไหมอ่ะเดี๋ยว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 มา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้อยากโชว์ พร้อมมากค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบว่า ถ่ายรูปตอนไหน
นี่ไงถ่ายแคป
<laughs> หนูถ่ายให้ต่างหากดีกว่า
อันนี้อะไรนี่โอนตินให้พี่
ช็อกโกแลตใช่ค่ะช็อกโกแลตร้อน
กินแล้วอารมณ์ดี
อืม
อิว ไง
กล้องสดมาก
เออมันต้องมาถ่ายตรงนี้
เหรอ
ถ่ายตรงนี้
โอ้ย บ่ได้กินง่ายดอกข่อย อ๋อเออได้ได้ เออดี อ๋อดีจริง หนึ่งสอง แต่งก่อนนะ
<laughs> เอามันต้องแต่งเหรอ
พ่อซักชุดใหม่หรือยัง พ่อซักชุดใหม่หรือยัง
มายังครับใส่เลย
อืม ไม่ค่อย
น้ำก็ไม่อาบครับ
อาบอยู่